เพราะฉะนั้นถ้าชีวิตนี้ยังไม่เจอผู้ชายที่ดี พอที่เขาจะมาเป็นคู่ชีวิตของเรานะครับ เป็นโสดดีกว่ามีผัวเลวครับ
กลัวเสียท่าก็กลัวนะคะ แต่กลัวจะไม่กลัวอยู่ไปแล้วจะไม่มีท่าจะให้เสียนะคะ
ครับ
<laughs> พอคราวนี้เราก็มานั่งคิดว่า ถึงจุดหนึ่งบางทีเนี่ย เวลามันก็รัชขึ้นมาทุกทีแล้วใช่ไหมคะ
อืม
คราวนี้จะมีทางพ่อแม่ก็จะเร่ง ตลอดเวลาแต่คราวนี้เราจะรู้ว่าจุดตรงไหนมันคือนัดตัวเราอย่างนี้นะคะ
อือฮึ ค่ะ
ครับ
คราวนี้มันก็ ประเด็นก็คือว่าหมอคิดยังไงกับคำว่าปัจจุบันนี้ ผู้ชายดีๆนี่หายาก
ถามว่ามีความเห็นยังไงผมบอกว่าผมเห็นด้วยอย่างยิ่งครับ
อ๋อ
100% ครับ
อืม
สังคมไทยไม่ใช่เป็นสังคมที่สอนให้ผู้ชายให้เกียรติผู้หญิง สังคมไทยเป็นสังคมที่สอนให้อนุญาตให้ผู้ชายเอาเปรียบผู้หญิงครับ และผู้หญิงเราก็สมยอมกันมาตลอดอ่ะนะแล้วผู้ชายก็ส่วนใหญ่ก็จะเห็นแก่ตัวนะฮะผมเปรียบเทียบวรรณคดีของไทยเราเรื่องพระอภัยมณีเรื่องขุนช้างขุนแผนนะฮะไปที่ไหนก็มีเมียที่นั่นน่ะแล้วเราก็ยอมรับวัฒนธรรมตรงนี้แต่เราจะสร้างคุณค่าวัฒนธรรมค่านิยมใหม่ๆอย่างไรครับลูกสาวผมนะเขาบอกว่าเมื่อคืนคุยกัน เนี่ยเมื่อคืนเขาคุยกันเลยนะเขาบอกว่าเนี่ยไปอ่านหนังสือ วรรณกรรมฝรั่งเศสเนี่ยนะฮะในแบบ classic novel เนี่ยวรรณกรรมเนี่ยฮะเขารู้สึกว่าแบบเอ๊ะทำไมผู้ชายฝรั่งเศสเนี่ย take care เอาอกเอาใจแล้วให้เกียรติกับผู้หญิงมาก ใช่ไหมฮะตรงนี้แหละครับเป็นค่านิยมที่จะต้องค่อยๆสร้างมากขึ้นครับเพราะฉะนั้นถ้าชีวิตนี้ยังไม่เจอผู้ชายที่ดีพอที่เขาจะมาเป็นคู่ชีวิตของเรานะครับเป็นโสดดีกว่ามีผัวเลวครับ
ชัดเจนนะคะ
บางคนนึกว่าแต่งงานแล้วจะได้เจอสวงสวรรค์ดันเป็นแค่นรกเปลี่ยนขุม มีเวรมีกรรมใช้กรรมกันไม่จบไม่สิ้น
รักคืออะไร